สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวน่ารู้มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ รู้ไหม ผ้าคาดเตียงที่โรงแรมมีไว้ทำไม ไม่ใช่เพราะสวยงาม แต่มีไว้สำหรับคนที่ชอบนอนใส่รองเท้า คุณเคยสังเกตกันไหมครับว่า เวลาไปพักโรงแรม เปิดประตูห้องมาจะมีผ้าคาดเตียงอยู่ทุกครั้ง แต่นั่นไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามนะครับ แล้วมันมีไว้เพื่ออะไรล่ะ วันนี้นะครับ เราจะมาเฉลยให้ฟัง คุณเคยสังเกตกันไหมครับว่า เวลาไปนอนพักที่โรงแรม เมื่อเปิดประตูมาก็จะเจอทันทีบนเตียงนอน หลายคนก็ไม่ได้สนใจ นึกว่าเพื่อความสวยงามเท่านั้น จึงเอาไปพาดไว้ที่เก้าอี้หรือที่ราวตากผ้า แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ มันมีที่มาและที่ไป ผู้เชี่ยวชาญชาวญี่ปุ่นออกมาเฉลยว่า ผ้าคาดเตียงที่มีลวดลายสวยงามนั้นนะครับ ที่จริงแล้วมีไว้รองรองเท้าของแขกที่เข้ามาพักต่างหาก เพราะในโรงแรมนั้นนะครับ ทุกคนจะใส่รองเท้าเข้ามาในห้องอยู่แล้ว ดังนั้นผ้าผืนนี้จึงมีให้แขกไว้รองรองเท้าเวลานอน เพราะในวัฒนธรรมของญี่ปุ่นและอีกหลายประเทศนั้นนะครับ จะสวมรองเท้านอน ดังนั้นผ้าผืนนี้จึงสะดวกกับคนที่ใส่รองเท้านอนเป็นอย่างมาก หลายคนคงงงและไม่เข้าใจว่าจะมีคนใส่รองเท้านอนด้วยหรือ ก็มีชาวเน็ตบางคนนะครับ ออกมาบอกว่า เคยนะ เวลาเดินทางไกลเหนื่อยมาก เข้าห้องก็นอนเลย ไม่ได้ถอดรองเท้าด้วย แล้วก็มีอีกคอมเมนต์นะครับ ที่ออกมาบอกว่า คราวหน้าลองใช้บริการผ้าคาดเตียงนี้ได้นะ และก็วัฒนธรรมใส่รองเท้านอนของญี่ปุ่นเนี่ย แปลกดีจังเลยนะ แล้วก็มีชาวเน็ตบางคนนะครับ ก็เข้าใจว่านี่มันใช้รองรองเท้าด้วย เยี่ยมไปเลย แล้วคุณล่ะครับ เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนหรือเปล่า และสุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไลเกอร์ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ